สวัสดีครับมิตรสหายสายสองล้อทุกท่านนะครับผมท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับ ทั่วไปขอต้อนรับเข้าสู่ MOTOBIKE SOLO THAILAND by น้ำหมอมนะครับไลฟ์สไตล์คุยกันสบายสบายสารพันสาระในแวดวงสองล้อหรือรถเครื่องนี่แหละครับผมหรือรถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์นี่แหละครับพี่น้อง ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับใครขี่รถขี่ลาเดินทางไกลไปไหนก็ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ หาน้ำอะไรมา เช็ดหน้าเช็ดตานะครับแวะปั๊มอะไรก็ได้ดื่มน้ำดื่มอะไรจิบน้ำกันไปนะครับพี่น้องใจเย็นๆไปนะครับอย่าใจร้อนตามอากาศนะครับบ้านเราร้อนเหลือเกินนี่แต่40องศาเกือบทุกวันแล้วครับหลายคนบ่นค่าไฟขึ้นแล้วครับโอ้แต่มันค่าไฟคำนี้นี่โหดจริงๆครับ ผมเองก็โดนโหดนะครับพี่น้องเนี่ยบ่นกันบ่นให้กันฟังกันเนี่ยโอเคครับผมมาเข้า สารพันสาระในแวดวงเราต่อนะตอนนี้ผมยังอยู่กับ ค่ายฮอนด้าไปตั้งฐานทัพในอเมริกาเมื่อปี 1959 นะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มาถึง part ที่ 4 หรือตอนที่ 4 เลยเนาะ ตอนที่ 1 ตอนที่ 3 แล้วก็เจอทั้งคำสบประมาทเจอทั้งความท้าทายโอ้ยหลายอย่างนะครับมันไม่ได้สวยหรูเลยนะครับ แถมยังการยอมรับก็ยังแทบจะไม่มีเรียกว่าเป็นศูนย์เลยอ่ะฮอนด้าเป็นศูนย์เลยครับแถมยังเหลือเงินลงทุน เงินขวัญถุงก้อนสุดท้ายนะครับเหลือ 30,000 เนี่ยพี่น้องหลังจากซื้อตึกสร้างตึกทำตึกกันแล้วเนี่ยที่เป็น สตูดิโอเก่าอะครับผมที่ทำฮอนด้าซื้อก็100,000นะครับ100,000เหรียญ US นะครับ ก็เหลือเงินแค่ 30,000 US ดอลลาร์นะครับพี่น้องตอนนี้ก็มาถึงตอนที่ 4 แล้วครับผม คงจำกันได้นะฮอนด้าเสนองบประมาณไปทาง รัฐบาลของญี่ปุ่นเพื่อนำเงินออก นอกประเทศเมื่อเดือนเมษายนปี 2502 ครับแต่ก็ได้มาไม่เต็มนะครับพี่น้อง ได้มาเพียงเสี้ยวหนึ่งแค่นั้นเองนะครับก็เรียกว่ากระมิดกระเมี้ยนใช้มาตลอดครับเพราะ เดือนเมษายนได้รับการอนุมัติมาแล้วนะครับ อย่างที่เคยเล่ามาละ 250,000 US ดอลลาร์นะครับพอมิถุนายนก็ส่งผู้จัดการคนใหม่แล้วครับผมไปเป็นแม่ทัพอยู่ อเมริกันฮอนด้านะครับส่งเข้าอเมริกาทันทีนะครับคือมรอคาวาชิมะนะครับพี่น้องซึ่งเป็นผู้จัดการอยู่ผู้จัดการฝ่ายขายอยู่ที่ Honda Motor ญี่ปุ่นนั่นแหละครับผมตอนนี้ก็บินไปอเมริกาแล้วครับไปเรียกว่าไปประจำการเลยครับเมื่อมิถุนายน 2502 นะครับผม ก็มีลูกน้องของท่านตามไปคนนะครับ ชื่อทากายุกิโคบะนะครับ ก็เรียกว่าถ้า คาวาชิมะเป็นพี่ใหญ่ ทาคายุกิโคบะก็เป็นรองพี่ใหญ่อะเป็นรองผู้บังคับบัญชาเหมือนกันเถอะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของ คาวาชิมะนะครับ ตอนนี้มีญี่ปุ่น2คนนะครับ มีชาวญี่ปุ่น2คนที่บินไปอยู่อเมริกาแล้วนะครับ เมื่อ มิถุนายน 2502 นะครับ พี่น้องคงจำกันได้เนาะ เมื่อ3ตอนแรกนะผมก็เล่ามาคร่าวๆนะครับ ทีนี้ไปอยู่อเมริกาแล้วได้ตึกได้อะไรนะครับผม จะเตรียมการขายนะครับ เดือนมิถุนายนเข้าไปนะครับ พอเข้าไปทางคาวาชิมะก็ออกเยี่ยมตลาดออกอะไรบ้างนะครับ ออกไปคุยกับร้านค้าออกไปคุยกับ user ผู้ใช้รถทั่วไปในขณะเดียว การยอมรับในท้องถิ่นก็ยังไม่มีนะครับ พี่น้องยังไม่มีด้วยเหตุดังกล่าวทาง คาวาชิมะก็ประกาศรับพนักงานนะครับ โดยจะเน้นเป็นชาวอเมริกันคนท้องถิ่นทั้งนั้นนะครับ มีมาเป็นฝ่ายขายนะครับ มีเพียง 8 คนนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ คือทั้งบริษัทนะครับ ตอนแรกมีแค่ 8 คนนะครับ เป็นคนอเมริกันรวมกับ ผู้บริหารคือคาวาชิมะแล้วก็ ทาคายุกิโคบะนะครับ อีก2คนคนญี่ปุ่นรวมกันก็เป็น10 คนนะครับ ทำไมถึงเลือกเฉพาะคนอเมริกันมาเป็นฝ่ายขายคาวาชิมะบอกว่าต้องการสร้างความใกล้ชิดสร้างความเป็นกันเองกับคนในท้องถิ่นในคนในพื้นที่คนอเมริกันเองแท้ๆนะครับผมเพื่อว่าที่ว่าการค้าการขายความเชื่อถือนะมันจะมีเกิดขึ้นได้ในเวลาที่รวดเร็วขึ้นนะครับรวมทั้งการไปออกเยี่ยม dealer อย่างเงี้ยคาวาชิมะก็ได้ staff พนักงานนี้ไปด้วยไปพูดคุยไปเจรจาไปอะไรกันนะครับผมก็ไปคุยกันนะครับ8 คนนะครับที่คุยกัน ที่ตามไปร้านค้าร้านขายนะครับ คือ มันถือเป็นกลยุทธ์หนึ่งนะครับของคาวาชิมะสำหรับการจัดการ ตัวผลิตภัณฑ์ของ Honda ให้เข้ากับ ชุมชนท้องถิ่นโดยเร็วที่สุดนะครับ ถึงว่ารับพนักงาน เป็น ชาวอเมริกันทั้งหมดนะครับพี่น้องนะครับ เพื่อสร้างสายสัมพันธ์กับตัวแทนจำหน่ายผู้จำหน่ายรถจักรยานยนต์ค่ายอื่นที่มีอยู่ก่อนเนี่ยจะได้เข้าไปนั่งคุยไปเจรจาความกันได้ รวมทั้งเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับ คนท้องถิ่นคนในพื้นที่คนอเมริกันด้วยนะครับ เพราะแบรนด์ Honda เองก็เป็นแบรนด์เรียกว่า no name เข้าไปตอนนั้นนะครับ เมื่อ3ตอนแรกก็ผมก็บอกแล้วไม่มีการยอมรับแบรนด์ Honda เลยนะครับ มีความท้าทายเกิดขึ้นด้วยนะครับ ครับผมก็สร้างสายสัมพันธ์กันต่างๆ ก็ได้รับความ หลายคนก็มีเห็นด้วยก็มีนะแต่ส่วนมากอาจจะไม่เห็นด้วยในขณะที่รถรุ่น รถ ค่ายที่มีอยู่ก่อนก็มีทั้งค่ายอเมริกันค่ายยุโรปค่ายอังกฤษนะครับที่มีขายอยู่ก่อนแล้วนะแต่เป็นรถที่มีซีซีสูงเป็นขนาดใหญ่นะครับ การ เมื่อเดือนกันยายน 2502 ก็เปิดฤดูการขายแล้วครับทีนี้คาวาชิมะเอาครับมีรถจากญี่ปุ่นส่งเข้าไป3รุ่นนะครับคือรุ่น dream นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็น dream ซีรีส์ไหนผมน่าจะเป็นซีรีส์ C70 นะ dream C70 นะครับ ที่สร้างเมื่อปี 1958 เบาะแยกเป็นเบาะเดียวนะครับผมเข้าใจว่าคงน่าจะเป็นรุ่นนี้นะ คงยังไม่ถึง CA77 นะครับ CA77 เข้าไปทีหลังนะครับครับ ตอนแรกเนี่ยเดือนกันยายนนี่ก็รถที่ส่งเข้าไปก็มีรุ่น dream รุ่น benly นะครับ benly 125 นะครับแล้วก็รุ่น Super Cub นะครับ Super Cub นี้ในอเมริกาไม่ได้เรียก Super Cub นะครับผมเคยเล่าเรื่องของ Super Cub มาแล้วว่าทำไมถึง ในอเมริกาถึงไม่สามารถจะใช้คำว่าซูเปอร์ได้เนี่ยครับผมนะครับ ก็เพราะเหตุผลหลายอย่างนะครับผมก็ใครอยากรู้ก็ไป หรือไปค้นดูช่องที่ผมเคยเล่านะครับช่อง YouTube ของผมนะครับ MOTOBike Solo Thailand ผมเคยเล่าเรื่องย้อนรอยอดีตของ Super Cub ของ Honda มาก่อนนะครับในอเมริกาอย่างเงี้ย ฉะนั้นคำซูเปอร์พอ Super Cub ใช้ไม่ได้ก็ใช้แต่เพราะคำว่า honda 50 นะครับในอเมริกานะครับเรียก Honda Super Cub ว่า honda 50 นะครับ ซึ่งก็รถทั้ง 3 รุ่นก็เรียกว่าเปิดตัวในญี่ปุ่นไปไม่นานโดยเฉพาะ honda 50 หรือ Super Cub นะครับผมเปิดหลังสุดปี 1959 แล้วเปิดไปไม่นานก็ส่งเข้าอเมริกานะครับผม ก็ทีนี้ก็ออกไปเยี่ยมพอไปเยี่ยมเยียนพวก dealer แล้วก็ รวมถึงผู้ใช้ทั่วไปก็เห็นแล้วก็ตกใจอ่ะเฮ้ยรถอะไรวะอย่างเงี้ยเพราะคนอเมริกันเองก็ไม่เห็นไง มันคันนิดเดียวอ่ะแต่ มันดูเท่อ่ะมันเป็นทรงมันเหลี่ยมๆนะอะไรเงี้ย ใครก็ขี่ได้มันดูท่าทางมันจะขี่ได้ง่ายเริ่มแล้วครับจากคนที่เคยแอนตี้คนที่ก็ต่อต้านก็บางหลายก็มีบางส่วนที่มา เริ่มจากคล้อยตามเริ่มจะเห็นด้วยแล้วหลังจากได้เห็นรูปเห็นร่างเห็นรถตัวจริงแล้วนะครับทางคาวาชิมะรวมทั้งพวก ฝ่ายขายชาวอเมริกันเองก็ ไปพูดคุยกับ user ไปคุยกับร้านตัวแทนจำหน่ายหลายร้านที่ขายรถแบรนด์อื่นอยู่แล้วเนี่ยหลายหลายหลายร้านก็เริ่มจะคล้อยตามเริ่มจะเห็นด้วยนะครับรวมทั้งการเปิดให้ทดลองขับขี่รถทั้ง3รุ่นอย่างเงี้ย โดยให้ทั้งทางตัวแทนจำหน่ายเก่านะครับที่ขายรถแบรนด์อื่นอยู่แล้วเนี่ยมาลองขี่ด้วยกันอย่างเงี้ยนะครับสมัยก่อนก็ขายรวมนะพี่น้องเหมือนบ้านเราเลยไม่มีได้ขายแยกนะครับ ไม่มีเป็น only นะครับสมัยเก่าอเมริกาก็เป็นอย่างนั้นนะครับขายทุกยี่ห้ออย่างเงี้ยทางฟูจิซามะ ทางขอโทษนะครับทาง คาวาชิมะและโคบะ พร้อมพนักงานขายเซลล์ที่เป็นคนอเมริกันอีก8คนก็เข้าไปคุยไปเที่ยวไปเยี่ยม ไปเยือนอะไรเงี้ยทักทายกันนะครับแล้วก็มีรถให้รถทดลองขี่ด้วยนะครับ รวมทั้งให้ user มาลองขี่ด้วยนะครับพอได้ลองขี่หลายคนก็ทำท่าจะพึงพอใจและเห็นด้วยบอกว่า รถมันท่าทางแปลกๆแล้วขี่ง่ายขี่ได้ดีอะไรเงี้ย น่าจะสนุกสนานในการขับขี่นะครับก็ว่าอย่างนั้นนะครับในขณะเดียวกันทั้ง3รุ่นเนี่ยพี่น้องทางคาวาชิมะเองก็ตั้งเป้าขายทันทีเลยครับ พอไปคุยกับ dealer คุย user แล้วบอกว่าตั้งเป้าขายทั้ง3รุ่นนะครับคือรุ่น dream รุ่น benly และรุ่น honda50 นะครับ 1,000 คันต่อเดือนนะครับพี่น้อง ซึ่งก็คง เป็นอีกเป็นไตรมาสสุดท้ายของปี 1959 ที่เริ่มขายเมื่อเดือนกันยานะฮะ ก็เรียกว่าเป็นไตรมาสสุดท้ายแล้วนะ3เดือนสุดท้ายเนี่ยขอเดือนละ1,000 คันพอนี่คาวาชิมะย้ำไหมนี้นะพี่น้องขอให้มันขายได้เถอะเรามันต้องขายได้ ทั้ง3รุ่นเนี่ยแชร์กันมาก็เฉลี่ยแล้วเดือนละ1,000 คันก็ตกเดือนละ รุ่นละ300คันนะแชร์กันง่ายๆเฉลี่ยกันง่ายๆนะพี่น้อง นะครับ ก็ตั้งความหวังตั้งเป้า ไว้เลยนะครับ กับเซลล์8คนเนี่ยอยู่ต้องขายให้ได้ก็คงพูดอย่างอะไรถึงนี้เนาะคาวาชิมะเองก็ไม่ได้ทอดทิ้งพวกฝ่ายขายก็ให้กำลังใจกันตลอดรวมทั้งพูดคุยกับร้านค้าอะไรนะครับผมโอเคครับผมพอถึงเดือนสุดท้ายของไตรมาสปี 2502 หรือปี 1959 นะครับ เริ่มขายตั้งแต่เดือนกันยายนพี่น้องก็เป็นไตรมาสสุดท้าย3เดือนกว่าเนาะ รู้ไหมพี่น้องขายได้เท่าไหร่ <laughs> ยอดเท่าไหร่จากที่ตั้งเป้าเดือนละ1,000 คันน่ะโอ้โหขายได้170คันครับ3เดือนนะพี่น้องคิดดูดิให้ตายเถอะ มันจะไปรอดไหมเนี่ยฮอนด้าโอ้ฮอนด้าในอเมริกาจะไปรอดไหม3เดือนแรกตั้งเป้าเดือนละ1,000 คันแต่เดือนละ1,000 คัน3เดือนก็ง่ายๆก็ 3,000 คันน่ะแต่นี่3เดือนขายได้170คันพี่น้อง โอ้ยมันอะไรนักหนาเนาะนี่ยุคเมื่อ60ปีที่แล้วนะยุคแรกจากแบรนด์ no name เข้าไปอเมริกานะ3เดือนแรกนะโอ้3เดือนสุดท้ายของปี 1959 นะครับ ขายได้170คันเองไงถุยนี้แล้วครับคาวาชิมะกับโคบะนะครับ สหายคู่คิดคู่ใหม่ในอเมริกาเนี่ยครับ สัญชาติญี่ปุ่นเป็นผู้จัดการและก็รองผู้จัดการนะครับรวมทั้ง สตาฟฝ่ายขาย Honda ที่เป็นชาวอเมริกันอีก8คนก็เริ่มเหนื่อยแล้วครับ มันมีความท้าทายด้วยพี่น้องมันไม่ง่ายและโลก มันไม่ได้ ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีอะไรราบรื่นมันไม่สวยงามอย่างที่คาดหวังไว้เลยอย่างเงี้ยครับผมนะครับก็เรียกว่าหืดขึ้นคอนะครับ พอเข้า เดี๋ยวตอนหน้าเข้า ทศวรรษที่ ปี 1960 นั้นเริ่มต้นปีใหม่จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาคุยกันต่อนะครับพี่น้องสรุป part ที่ 4 นี่ก็คือส่งรถเข้าไปขายแล้วนะครับมีการออก เยี่ยมเยียนตัวแทนจำหน่าย แล้วก็รับพนักงานขาย 8 คนเป็นคนอเมริกันทั้งหมดนะครับ รถที่ส่งเข้าไปขายก็มีรุ่น dream รุ่น benly และก็รุ่น Super Cub หรือ honda50 ในอเมริกานะครับ พี่น้องนี่ก็สรุปกันง่ายๆตอนนี้ก็แล้วก็ตั้งเป้ายอดขายเลยเดือนละ1,000คัน นะครับ3เดือนก็3,000แต่ถ้าว่า3เดือนขายได้170คันพี่น้องให้ตายเถอะพระเจ้ามันไม่ได้ราบรื่นเลย ติดตามตอนต่อไปครับว่า part ที่5 Honda จะเจออุปสรรคจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับ หลังที่เริ่มต้นปีใหม่แล้วก็ขายเข้าไปนะครับผมนะครับรถถึง3รุ่นนะครับขาย3รุ่นอยู่นะพี่น้อง เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปโอเคครับผมชอบสไตล์นี้อะไรอย่างนี้ก็กดให้กำลังใจผมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ พี่น้องให้มีมาความเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ทักทายกันได้นะครับสำหรับข้อมูลทั้งหลายที่ผมรวบรวมมาโอ้มันเยอะแยะกว่าจะรวบรวมได้มาสรุปเนื้อหาอะไรได้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะพี่น้อง ผมเห็นว่ามัน เป็นสิ่งที่มีประโยชน์และเป็นสิ่งที่น่าเรียนรู้นะครับ ถึงจะเป็นเรื่องเก่าเรื่องในอดีตมาแต่ แนวความคิดหลายอย่างโดยเฉพาะจากมร ซูอิชิโรฮอนด้าและฟูจิซาวะสองสหาย นะครับผม ร่วมคิดที่สร้างแบรนด์ฮอนด้าขึ้นมาเนี่ย ผมยอมรับว่า แนวความคิดเขาทุกวันนี้หลายอย่างไม่มีล้าสมัยนะครับ ถึงแม้เขาจะไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายและเกียรติการเรียนอะไรเงี้ยแต่เขาก็สร้างแบรนด์ฮอนด้าให้ยิ่งใหญ่ขึ้นมา เป็นมีอิทธิพลต่อชาวโลกในยุคปัจจุบันนี้อย่างยิ่งครับ ติดตามตอนต่อไปครับพี่น้องโอเคครับผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยผมก็เล่าอย่างที่ผมได้ข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังเนาะมีสิ่งหลายอย่างที่คิดว่ามันคงจะเป็นสาระ และก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับหลายท่านเกี่ยวกับ ที่ อยากรู้ว่า Honda สมัยเก่าก่อนเป็นยังไงในอเมริกาส่วน Honda ในบ้านเราผมก็เคยเล่าไปแล้วใครอยากสนใจเรื่องราวเหล่านี้ก็ลอง ไปย้อนดูคลิปเก่าๆของผมนะครับผมเล่ามาแล้ว สี่ค่ายสมุไรบุกญี่ปุ่นก็เป็นเล่าเป็นแต่ละค่ายเป็นยังไงนะครับ ก็ลองไปค้นดูนะครับพี่น้องโอเคครับผมขอบคุณมากที่ติดตามชมครับพี่น้อง ขอบคุณครับ ติดตามชมติดตามฟังนะครับ Motobike Solo Thailand นะครับ by น้ำหมอมนะครับไลฟ์สไตล์คุยกันสบายสบายสารพันสาระสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับพี่น้องโอเคครับผม